พี่น้องเบิ่งนี่ แม่ดาออกไปทำธุระกลับมา เหลือบตาไปมองเห็นลูกๆของเพื่อนบ้าน ลูกเพื่อนบ้านจะมีสี่ตัวนะคะ มีน้องไข่ปอกตัวสีขาว น้องส้มฝาแฝดสองตัว แล้วก็น้องเสือน้อยนะคะ น้องเสือน้อยทำหมันแล้วเรียบร้อย อะไรเนี่ย นอนกอดกันอยู่ มื้อนี้ฝนตกแม่จ้า ฝนตกปรอยๆ อากาศดี อากาศเย็น เด็กน้อยนอนกอดกัน เบิ่งเนาะ ทั้งพี่ทั้งน้อง เป็นตาฮักคัก เบิ่งเสือน้อยด้วยนั่น นอนหงายท้องปิ้นลิ้นอยู่ น้องส้ม ส้ม ตัวนี้น่าจะส้มใหญ่ นอนกอดน้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าคนที่นอนสบายสุดน่าจะเป็นเสือน้อย <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้องส้มนอนกกน้อง โอ้ย อากาศดี ฝนตก พากันนอนกอดกันพี่กับน้อง เป็นตาฮักเนาะ แอบถ่ายลูกเพื่อนบ้าน <laughs> แอบถ่ายลูกเพื่อนบ้าน ก็เป็นตาฮักโพด คันสิบ่ให้ถ่ายก็อดใจบ่อยู่เนาะ อดใจบ่อยู่ดอกบ่ให้ถ่ายอะ มีแต่โตเป็นตาฮัก มีแต่โตขี้ดื้อขี้มึน <laughs>